สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีระกา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือปี สองพันยี่สิบห้า การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เกิดปีระกานะคะ ถือว่าเป็นปีที่มีความโดดเด่นนะคะ เพราะอิทธิพลของไพ่ The World ค่ะ เข้ามาอยู่ใบแรก ไพ่ The World นี่คือเรื่องของความสำเร็จความสมบูรณ์ชื่อเสียงนะคะ แล้วก็เรื่องของข่าวดีนะคะ การเดินทางทั้งในและต่างประเทศนะคะ รวมถึงนะคะ อาจจะเป็นปีนะคะที่มีความโดดเด่นมากๆสำหรับคนที่เกิดปีระกาด้วยนะคะ ถือว่าจะเป็นปีที่มีข่าวดีนะคะ หรือมีความสำเร็จเกิดขึ้น โดยเฉพาะคนที่กำลังจะไปแข่งขัน หรือกำลังจะไปประกวดอะไรเนี่ยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงค่ะ หรือได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ แล้วคนไหนที่กำลังจะเดินทางนะคะ หรือมีความคิดที่จะไปต่างประเทศ ใบนี้ก็เป็นหนึ่งใบนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศ ฉะนั้นมันก็จะมีโอกาสดีๆนะคะ กับเรื่องของการเดินทางนะคะ เข้ามาสำหรับคนที่เกิดปีระกาค่ะนะ แล้วก็ยังมีอิทธิพลของไพ่ Temperance ด้วยนะคะ เรื่องของการสื่อสารการพูดคุยนะคะ เรื่องของการเดินทางนะ อิทธิพลของไพ่ความยุติธรรมนะคะ ก็เป็นอิทธิพลของไพ่ที่มีเรื่องของการเตรียมเรื่องเอกสารนะคะ ซึ่งน่าที่จะส่งผลนะคะ ที่ดีมากๆสำหรับคนที่เกิดปีระกาด้วยนะคะ สิ่งที่อาจจะต้องระมัดระวังนะคะ ก็คืออาจจะเป็นปีที่เราค่อนข้างเครียดมากๆนะคะ แล้วก็นะคะอาจจะมีปัญหานะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพด้วยนะ ซึ่งต้องนะคะดูแลให้เยอะนิดนึง แต่ถ้าดูว่างานเป็นยังไงงานก็ส่งผลในด้านดีนะคะ แต่ก็จะมีปัญหาเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารนะคะ ซึ่งอาจจะต้องไประมัดระวังปัญหาที่อาจจะเข้ามาในช่วงปีนี้บ้าง โดยเฉพาะตำแหน่งเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารแหละ เรื่องของการเงินเรื่องของเงินเดือนต่างๆนะคะ อาจจะต้องไปพูดคุยนะคะ หรืออาจจะต้องไปจัดการให้เรียบร้อยนิดนึง นะ แต่มองโดยรวมแล้วนะงานก็ยังสวยมากๆนะ คนไหนที่มีความคิดที่นะคะ จะเปลี่ยนงานจะย้ายงานนะคะ อิทธิพลของไพ่การเปลี่ยนแปลงค่ะ เข้ามาอยู่ตั้งแต่ต้นปีแล้ว ฉะนั้นก็เหมือนกับจะมีโอกาสในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้น ถามว่าเปลี่ยนแล้วดีไหมนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในช่วงปีนี้น่าจะส่งผลในด้านดีนะสำหรับคนที่เกิดปีระกาเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินในช่วงปีนี้นะคะ ต้องมองว่ารายได้การเงินนะคะ ก็ถือว่าเป็นปีที่ยังนะคะ มีโอกาสด้านดีกับเรื่องของการเงินอยู่นะคะ อิทธิพลของไพ่การเงินขึ้นไพ่เจ้าชายเหรียญแล้วก็ไพ่สี่เหรียญ ถือว่าเป็นปีที่นะคะ ต้องการที่จะควบคุมหรือจัดระบบการเงินนะคะ แล้วก็เป็นปีที่คนที่เกิดปีระกาเนี่ยมีความคิดที่จะประหยัดเงินด้วยนะ ยังเห็นอิทธิพลของไพ่นะคะ การนำในเรื่องของเงินไปฝากหรือว่า การจัดระบบการเงินหรือการฝากเงินที่เป็นระบบระเบียบมากขึ้นนะคะหรือการซื้อกองทุนต่างๆนะคะซึ่งอาจจะเข้ามาในช่วงปีนี้นะคะซึ่งทำให้เรื่องของการเงินในช่วงปีนี้นะคะถึงแม้ว่าดูแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นการเงินที่หวือหวาอะไรแต่ถือว่าเป็นปีที่ไม่ได้มีปัญหาการเงินนะถือว่ายังจัดการการเงินได้เป็นอย่างดีแต่คนที่เกิดปีระกานี่มีความรู้สึกที่จะเก็บเงินอยากจะประหยัดเงินแหละหรือวางแผนการเงินนะคะให้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยฉะนั้นถือว่ายังเป็นปีที่ดีนะคะกับเรื่องของรายได้นะหรือการเงินค่ะแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือนะคะค่าใช้จ่ายนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลูกเรื่องบริวารปีนี้จะค่อนข้างมาก รวมถึงนะคะเรื่องของญาติพี่น้องนะคะคู่ครองคนรักด้วยค่ะอาจจะเป็นปีที่มีค่าใช้จ่ายนะคะเกิดขึ้นในตำแหน่งนี้นะคะและก็ยังเห็นอิทธิพลของไพ่ที่เกี่ยวข้องกับค่าใช้จ่ายด้านเอกสารหรือการเดินเรื่องนะเรื่องบ้านนะคะหรือเรื่องร้านค้านะอาจจะมีเอกสารให้เราต้องไปจัดการแล้วมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้ค่ะจันก็มองว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะคะในตำแหน่งที่เตือนไปเราก็ไประมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายให้มากโดยเฉพาะในช่วงเดือนมีนาคมค่ะแล้วก็ช่วงเดือนมิถุนายนของปีหกแปดนะคะในเรื่องของการเงินต่างๆจะค่อนข้างมากสำหรับคนที่เกิดปีระกานะคะฉะนั้นมีนาคมต้องระมัดระวังแล้วก็มิถุนายนก็ต้องวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีเพราะว่ายังเห็นอิทธิพลของไพ่ค่าใช้จ่ายแล้วก็เรื่องของการนำเงินเก็บออกมาใช้นะคะในช่วงเดือนมีนาหรือช่วงเดือนมิถุนายนของปีหกแปดด้วยนะคะฉะนั้นถ้าจะลงทุน ในเรื่องของการเงินในช่วงเดือนมีนาคมอยากจะให้หลีกเลี่ยงหรือในช่วงมิถุนายนก็อยากจะให้หลีกเลี่ยงนะคะไปลงทุนนะคะในช่วงเดือนอื่นนะคะจะมีผลตอบรับด้านการเงินมากกว่านะไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะก็ค่อนข้างอยากจะให้คนที่เกิดปีระกานี่เน้นการเก็บเงิน ในช่วงปีนี้นะคะในรูปแบบฝากธนาคารไว้นะคะหรือว่าการออมเงินในรูปแบบต่างๆนะคะกับระบบธนาคารแบบนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ดีนะสำหรับคนที่เกิดปีระกาค่ะแต่ถ้าปีนี้ คนที่อายุน้อยกว่าหรือลูกๆเรื่องบริวารมาเข้ามาขอหยิบยืมเงินไปลงทุนเนี่ยอาจจะต้องคิดให้มากสักนิดนึงสำหรับคนที่เกิดปีระกานะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยก็ยังเห็นอิทธิพลของไพ่ความรักเข้ามานะคะ ก็มีดวงที่จะพบรักทางไกล หรือพบรักกับคนต่างประเทศอ่าหรือว่าบางคนพบรักทางด้านสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะช่องทางต่างๆเลยนะคะก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะทักทายหรือเข้ามาขอเป็นเพื่อนหรือเข้ามาขอพัฒนาบางคนก็เป็นเพื่อนกันแล้วขยับความสัมพันธ์ในช่วงปีนี้ค่ะฉะนั้นถือว่าไพ่ความรักยังเข้าหาแล้วก็ยังมีเรื่องของความสัมพันธ์นะคะที่ยังมีการพัฒนาอยู่แต่ถามว่าสำหรับคนโสดแล้วควรที่จะเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะเพราะความสัมพันธ์ต่างๆนะคะมันยังเป็นความสัมพันธ์ที่นะคะยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่สำหรับคนโสดนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็ความระแวงสงสัยความหึงหวงกัน จะค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็เรื่องของการสื่อสารหรือการพูดคุยกันนะคะ ก็ไม่ค่อยลงตัว แล้วก็จะเป็นปีที่มีปัญหาเรื่องการเงินเรื่องลูกเรื่องบริวารนะคะ เข้ามากระทบในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย ฉะนั้นต้องปรับการพูดคุยกันให้เยอะค่ะ เพราะยังเห็นอิทธิพลของไพ่ความคิดที่จะหย่าร้าง นะคะ ความคิดนะ เป็นแค่ความคิดนะ มีความคิดที่จะหย่าร้าง หรือมีการพูดคุยกันนะคะ ว่าจะอยู่กันต่อไปไหม หรือว่าจะหย่ากันดี มันจะมี มันจะมีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ในช่วงปีนี้ก็อยากจะให้ใจเย็นนิดนึง แล้วค่อยๆปรับกันไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆพูดคุยกันนะคะ อย่างใจเย็น สุขภาพร่างกายในช่วงปีนี้ก็ต้องระวังนะคะ ปัญหานะคะ ในตำแหน่งทรวงอกเต้านมค่ะ ช่องท้องกระเพาะอาหาร ถุงน้ำดีท่อน้ำดีนะคะ น้ำเหลืองไม่ค่อยดี ผิวหนังเป็นผื่นคันแพ้อักเสบค่ะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสายตา แล้วก็เรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ ปวดแขนปวดขาปวดหัวเข่าบางคนปวดหลังนะคะ ปวดกระดูกไขสันหลังอะนะคะ แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอาการผ่าตัดหรือเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ซึ่งมีโอกาสที่จะเข้ามาด้วยนะคะ ในช่วงปีนี้นะคะ เดือนที่ต้องระมัดระวัง แล้วก็เดือนที่จะมีปัญหามากๆนะคะ ก็คือช่วงมีนาคมของปีหกแปดค่ะ รวมถึงช่วงมิถุนายนของปีหกแปดด้วยนะคะ ซึ่งต้องระมัดระวังปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ของคนที่เกิดปีระกา ไม่ใช่แต่ตัวเองนะ เรื่องลูกเรื่องบริวารด้วยนะคะ ก็ต้องไประมัดระวังในช่วงเดือนดังกล่าวนะคะ อาจจะต้องหาเวลานะคะ ไปตรวจสุขภาพนะคะ แล้วก็หาเวลานะคะ ไปทำบุญค่ะ ไปสะเดาะเคราะห์ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคผ้าห่อศพโลงศพ หรือการทำบุญกับมูลนิธินะคะ เยาวชนต่างๆนะคะ ก็จะทำให้นะคะ ในเรื่องของนะคะ กุศลส่วนนี้นะคะ เข้ามาลดทอนปัญหาให้สำหรับคนที่เกิดปีระกานะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงปีนี้นะคะ ก็คือวันจันทร์ค่ะ วันศุกร์ค่ะ วันเสาร์ค่ะ วันอาทิตย์ค่ะ วันพฤหัสบดี แล้วก็วันอังคารค่ะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงปีนี้ก็คือวันพุธนะคะ สีที่เป็นสีมงคลในช่วงปีนี้นะคะ ก็คือสีแดงค่ะ สีเหลืองค่ะ สีฟ้าค่ะ สีส้มค่ะ สีชมพูค่ะ สีม่วงค่ะ สีที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงปีนี้ก็คือสีเขียวค่ะ อ่ะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดปีระกา ถ้ามองจริงๆในช่วงปีนี้มันก็มีไพ่เสียหายอยู่ประมาณ สองสาม ใบนะก็คืออิทธิพลของไพ่สองดาบ เรื่องเอกสาร เรื่องการสื่อสารเราก็ไประวังนะคะไพ่เดอะมูนนะคะก็เป็นเรื่องของความเครียดความวิตกกังวลค่ะ หรือเรื่องเอกสารเช่นเดียวกันนะคะ โดยเฉพาะเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางต่างๆ ต้องทำให้เรียบร้อย แล้วคนไหนที่ทำธุรกิจกับญาติพี่น้องก็ต้องคุยกันให้ชัดเจนด้วยนะคะ แล้วอิทธิพลของไพ่สิบดาบเห็นไหมเรื่องของปัญหาเรื่องของความใจร้อน เรื่องของการถูกทรยศหักหลังนะคะ ถูกนินทาใส่ร้ายป้ายสีโดยเฉพาะในเรื่องลูกเรื่องบริวารหรือคนที่อายุน้อยกว่านะคะ ก็อาจจะสร้างปัญหามาให้ หรือเข้ามานินทาใส่ร้ายป้ายสีหรือถูกทรยศนะคะ ในช่วงปีนี้ด้วยค่ะ ฉะนั้นเราก็ไประวังละกัน มองว่าไพ่โดยรวมยังเป็นปีที่นะคะ ยังส่งผลดีอยู่ เพียงแต่เดือนไหนที่เตือนเอาไว้ โดยเฉพาะช่วงมีนาช่วงมิถุนายนเนี่ยก็ไประวังนะคะ จะทำให้นะคะในเรื่องของนะคะโอกาสต่างๆนะคะ ยังเกิดขึ้นสำหรับคนที่เกิดปีระกา และอย่างที่อาจารย์ดูหรืออาจารย์ไลฟ์สดที่ผ่านมาอาจารย์บอกแล้วว่าตั้งแต่ปีหกแปดไป อิทธิพลของไพ่ The World นะคะ คนไหนที่ได้ไพ่ใบนี้ คนนั้นนะคะจะมีความโดดเด่นมากๆในทุกๆเรื่องด้วยนะคะ ทุกครั้งที่ผ่านมาอาจจะเป็นไพ่ The Sun แต่ตั้งแต่ปีหกแปดไปไพ่ The World นะคะ อยู่กับบุคคลไหนบุคคลนั้นจะมีชื่อเสียง แล้วจะมีความสำเร็จนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คนที่เกิดปีระกานะคะ มีความสุขมากๆ แล้วคิดว่าการรับฟังคลิปครั้งนี้ของอาจารย์ จะเป็นคลิปที่เกิดประโยชน์ แล้วทำให้คนที่เกิดปีระกานะคะ ไประมัดระวังนะคะ แล้วก็ส่งผลดีกับการดำเนินชีวิตในช่วงปีหกแปดด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปของอาจารย์นะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อาจารย์จะมีคลิปดีๆมาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปนะ ขอให้คนที่เกิดปีระกามีความสุขมากๆ ตลอดปีและตลอดไปค่ะ สวัสดีนะคะ